Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีทุกท่านได้เวลาของข่าวชายแดนใต้วันนี้พบกันในวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังอยู่กับผมคมเจษฎาสิริโยไทยสื่อชายขอบชายแดนใต้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเบตงจังหวัดยะลาจัดกำลังกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบและกำลังภาคประชาชนตั้งจุดตรวจจุดสกัดจัดกำลังเวรยามรักษาความปลอดภัยเพื่อให้พื้นในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวภายใต้การดำเนินการของนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงได้มอบหมายให้ปลัดหัวหน้าตำบลทุกตำบลสั่งการและประสานการปฏิบัติไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง สามสิบสอง หมู่บ้านจัดกำลังชลบเข้าเวรยามรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านสถานที่ราชการในพื้นที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดภายในหมู่บ้านตรวจสอบบุคคลยานพาหนะที่เข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อสร้างความอบอุ่นใจแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมทั้งควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยป้องกันการลักลอบเข้ามาก่อเหตุของกลุ่มผู้ไม่หวังดีนายอำเภอเบตงเป็นประธานชาปนกิจศพคุณอนุพันธ์ตันสกุลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาข่อยตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงเป็นประธานในพิธีทอดผ้าบังสกุลและวางดอกไม้จันทน์ในงานชาปนกิจศพคุณอนุพันธ์ตันสกุลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาข่อยตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยมีพลเอกมณีจันทิพย์ที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ผู้บริหารสถานศึกษาคณะข้าราชการครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมณฌาปนสถานหนึ่งเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายอำเภอเบตงประชุมประจำสัปดาห์ที่ทำการปกครองอำเภอเบตงที่ห้องประชุมไกรราชที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงเป็นประธานการประชุมประจำสัปดาห์ของที่ทำการปกครองอำเภอเบตงเพื่อซักซ้อมข้อราชการและมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่ปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ปกครองเสมียนตาอำเภอในการขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยและการติดตามงานในพื้นที่ณห้องประชุมไกรราชที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายสิริมงคลประจักษ์รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบเอ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเขตสิบสองจังหวัดสงขลาดูความก้าวหน้าของงานกองทุนประกันสุขภาพเทศบาลเมืองเบตงโรงเรียนเทศบาลสองบ้านกระแป๊กกอต่อวานนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเบตงนำโดยนายสิริมงคลประจักษ์รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนางสุพัฒมายี่สุนศรีผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบเอ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเขตสิบสองจังหวัดสงขลาดูความก้าวหน้าของงานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองเบตงโรงเรียนเทศบาลสองบ้านกระแป๊กกอต่อชม การแสดงจากกลุ่มสตรีในเขตเทศบาลเมืองเบตงชมวิถีชุมชนกระแป๊กกตชมตลาดนัดพอเพียงพืชผักปลอดสารพิษปลูกโดยครูและนักเรียนจำหน่ายอาหารพื้นเมืองผลิตเองในชุมชนซึ่งรองด้วยวัสดุธรรมชาติหาได้เองในชุมชนมีชมรมอสมตำบลเบตงชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองเบตงคณะกรรมการชุมชนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเบตงเจ้าหน้าที่ พี ซี ยู กมสามสมาชิกสมาชิกสภาเทศบาลคณะครูโรงเรียนเทศบาลสองบ้านกระแป๊กกตให้การตอบรับอย่างอบอุ่นสำนักงานคลังจังหวัดยะลาเข้าพบคณะผู้บริหารก่อนรับการประเมินสุขภาพการคลังท้องถิ่นแบบประเมินสุขภาพการคลังท้องถิ่นวานนี้สำนักงานคลังจังหวัดยะลาเข้าพบนายสกุลเล็งลักบุญนายกเทศมนตรีเมืองเบตงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารก่อนรับการประเมินสุขภาพการคลังท้องถิ่นแบบประเมินสุขภาพคลังท้องถิ่นโดยมุ่งหวังให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าใจและรู้จักตนเองเพื่อพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพสามารถให้บริการเพื่อประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดประชุมกองการศึกษาเทศบาลเมืองเบตงกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเบตงออกบริการออกหน่วยสาธารณสุขเคลื่อนที่บริการมัสยิดชุมชนกระแปะกตนอกวานนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเบตงออกบริการออกหน่วยสาธารณสุขเคลื่อนที่บริเวณมัสยิดชุมชนกระแปะกตนอกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาประชาชนมาใช้บริการตรวจรักษาโรคจ่ายยาเบื้องต้นทำการคัดกรองผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงเก็บตกฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าเชิงรุกให้ความรู้การคัดแยกขยะต้นทางรับสมัครอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกรับสมัครทสมอีกด้วยคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมสิบประเทศเยี่ยมชมอุทยานเรียนรู้ ที เค Park ยะลารับฟังการดำเนินงานภายใต้การขับเคลื่อนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วานนี้ที่อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาพร้อมด้วยพลตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบตให้การต้อนรับคณะเอกอัครราชทูตอุปทูตสิบประเทศซึ่งเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกิจกรรมการทูตเชิงรุกและสร้างความเข้าใจการรับรู้เกี่ยวพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แก่นานาชาติโดยมีเอกอัครราชทูตจากประเทศมาเลเซียคูเวตโอมานอียิปต์อินโดนีเซียตุรกีโมร็อกโกซาอุดิอาระเบียอุปทูตจากสถานเอกอัครราชทูตกาตาร์และปากีสถานเดินทางมาเยือนสามจังหวัดเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ในการนี้นายกเทศมนตรีนครยะลาได้นำคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมสิบประเทศเยี่ยมชมการดำเนินงานของอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ยะลาเพื่อให้คณะทูตเห็นศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ที่ทันสมัยรวมถึงรับทราบตัวอย่างการดำเนินงานที่เข้มแข็งและมีผลเป็นรูปธรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนสำหรับอุทยานการเรียนรู้ยะลาเป็นอุทยานการเรียนรู้ภูมิภาคแห่งแรกในประเทศไทยเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park และเทศบาลนครยะลาเพื่อมุ่งหมายเพื่อเปิดพื้นที่เรียนรู้สาธารณะสำหรับเยาวชนและประชาชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้มีโอกาสเรียนรู้การอยู่ร่วมกันแลกเปลี่ยนวัฒนกรรมหลากหลายหลากสาขา และร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อุทยานการเรียนรู้ยะลาตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์เยาวชนยะลาเทศบาลนครยะลาซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะใจกลางเมือง นับเป็นทำเลที่มีศักยภาพเหมาะสมในการช่วยเกื้อหนุนความสำเร็จในการดำเนินงานของอุทยานการเรียนรู้ยะลาเนื่องจากอยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นได้ง่ายการถึงได้สะดวก นอกจากนี้คณะเอกอัครราชทูตและอุปทูตสิบประเทศได้ชมการแสดงออเคสตราพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งอยู่ในสังกัดภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคปฏิบัติภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการอำนวยการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานอื่นหรือภาคส่วนข้องในพื้นที่คณะเอกอัครราชทูตและอุปทูตสิบประเทศยังได้รับฟังการสนับสนุนทางโอกาสแก่ศึกษาแก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การส่งเสริมโอกาสและอำนวยความสะดวกแก่เยาวชนที่สนใจศึกษาศึกษาต่อในประเทศโลกมุสลิมโดยมีการเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประสงค์ไปศึกษาในต่างประเทศด้วยการทำข้อมูลสำคัญเพื่อสร้างความเข้าใจก่อนเดินทางไปศึกษาต่อแนะแนวทางการศึกษาต่อให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประถมนิเทศศึกษาก่อนไปศึกษาต่ออำนวยความสะดวกในการเทียบโอนรายวิชาและเทียบวุฒิการศึกษาทั้งระดับพื้นขั้นพื้นฐานระดับอุดมศึกษาสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนข้อมูลด้านการศึกษาต่อต่างประเทศอำนวยความสะดวกการเทียบโอนรายวิชาและเทียบคุณวุฒิการศึกษาหลังสำเร็จการศึกษาดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับทุนการศึกษาต่อในต่างประเทศและการประชาสัมพันธ์การรับสมัครทุนการศึกษาต่างประเทศผ่านช่องทางสื่อสารที่หลากหลายการคัดเลือกเพื่อเสนอชื่อผู้รับทุนการศึกษาของรัฐบาลต่างประเทศจากนั้นคณะเอกอัครราชทูตและอุปทูตสิบประเทศพบปะผู้แทนศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาจากประเทศโลกมุสลิมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังสำเร็จการศึกษาพร้อมทั้งขอบคุณทางรัฐบาลของแต่ละประเทศที่ได้การสนับสนุนการศึกษาและดูแลนักศึกษาไทยเป็นอย่างดีทูตอียิปต์เผยความเชื่อเป็นเหตุระหว่างตนเองกับพระเจ้าหนุนประชาชนแดนใต้เป็นปึกแผ่นสร้างไทยแข็งแกร่งด้านเลขาสปตตอบข้อสงสัยปัญหาความรุนแรงสามจังหวัดเกิดจากคุณภาพชีวิตสังคมจิตวิทยาเผยรัฐใช้แนวทางสันติวิธีพร้อมหนุนเสริมทุกศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขวันนี้คณะเอกอัครราชทูตและอุปทูตสิบประเทศเยือนศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาเพื่อรับทราบปัญหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่การบริหารราชการการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยในห่วงของการพบปะมีการสอบถามปัญหาประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเหตุผลจริงที่กลุ่มเห็น
The support of countries to facilitate this kind of dialogue
ต่างจากรัฐใช้ในการก่อเหตุการณ์และ แนว ทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวพลเรือตรีสมเกียรติบุญประยูรเลขาธิการ
in order to achieve the peace and the stability in the region.
สปตให้สัมภาษณ์ถึง ข้อซักถามดังกล่าวว่าปัญหาที่ส่งผลนำไปสู่การใช้ความรุนแรงมี
But
สองหลักคือ
are there any kind of this, this
ปัญหาด้านคุณภาพชีวิตด้านการศึกษา สาสาธารณสุขเศรษฐกิจรายได้ของประชาชนซึ่งยอมรับว่าเป็นความจริงที่
The but they we call the P R V blackfish.
คุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่อาจอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประชาชนในประเทศ
Uh, they want to uh, to have like a zoning area in the
ส่วนที่สองเป็นปัญหา ทางด้านสังคมจิตวิทยาเป็นในส่วนของความรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้รับเสรีภาพในการดำเนินชีวิตอย่างเพียงพอไม่รับความเป็นธรรมในแง่มุมต่างๆไม่ได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมจึงมีข้อเรียกร้องให้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงซึ่งรัฐได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ทั้งนี้ยอมรับว่าอาจยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ประชาชนบางกลุ่มพอใจจึงนำไปสู่การรวมกลุ่มเป็นกลุ่มผู้เห็นต่างและต้องการเปลี่ยนแปลงโดยใช้ความรุนแรงอย่างไรก็ตามรัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหาทั้งสองด้านเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุขโดยภาครัฐใช้แนวทางสันติวิธีในการคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวเลขาธิการสปตกล่าวอีกว่า สิ่งที่ต้องการให้คณะทูตและอุปทูตได้สื่อสารกับโลกภายนอกคือประเทศไทยดูแลประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเต็มที่เท่าเทียมและเป็นธรรมมีการดำเนินงานในหลายเรื่องเปิดโอกาสให้ประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามได้เป็นผู้นำพื้นที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีผู้นำที่นับถือศาสนาอิสลามนอกจากนี้ยังสร้างความเท่าเทียมและเป็นธรรมในการส่งคนไปประกอบศาสนากิจณประเทศซาอุดิอาระเบียสำหรับประชาชนนับถือศาสนาอิสลามและประกอบศาสนากิจณประเทศอินเดียและเนปาลสำหรับประชาชนชาวพุทธโดยภาครัฐพยายามสร้างความ balance และสร้างความสมดุลในการดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดด้านนายมูดอฟาเอกุนีเอกอัครราชทูตอียิปต์กล่าวถึงการเยือนจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมรับทราบการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ว่าได้เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากอาทิเข้าใจความมั่นคงในพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรการบริหารราชการการดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างไรก็ตามทุกประเทศไม่สามารถพัฒนามีความแข็งแกร่งได้หากมีความแตกแยกประชาชนจำเป็นต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นปึกแผ่นเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศส่วนตัวเองมองว่าประเทศไทยมีความคล้ายคลึงกับประเทศอียิปต์ในการมีประวัติศาสตร์ยาวนานมีอารยธรรมและศาสนาที่หลากหลายทั้งศาสนาอิสลามคริสเตียนและอื่นๆแต่ความเชื่อหรือการนับถือศาสนาเป็นเหตุระหว่างตนเองกับพระเจ้าซึ่งมีอียิปต์ไม่จำกัดศาสนาและเป็นประเทศสำหรับราษฎรทุกคนเอกอัครราชทูตอียิปต์กล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามการพัฒนาที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาศึกษาลำดับถัดมาคือการรักษาอัตลักษณ์ซึ่งเป็นเรื่องอ่อนไหวแต่ละพื้นที่จะมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือภาคไหนก็ตามแต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้เพราะทุกคนคือคนไทยต้องเป็นส่วนหนึ่งและไม่ตีตีห่างจากสังคมเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติทั้งนี้คิดว่าการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้สิ่งต้องทำให้เร็วที่สุดคือการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อดึงนักลงทุนเข้ามาเพื่อรักษาความสมดุลของเขตเมืองและเขตชนบทให้มีความเจริญมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตของ จี ดี พี อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศอียิปต์ได้เพิ่มทุนการศึกษาให้นักเรียนไทยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทุนต่อปีเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ทุนซึ่งเป็นทุนการศึกษาที่รัฐบาลอียิปต์มอบให้นักศึกษาไทยเพื่อศึกษาที่มหาวิทยาลัยในประเทศอียิปต์และมหาวิทยาลัยอัลอัซฮันโดยเป็นวิทยาลัยอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกรองเลขาธิการสปตนำทีมผู้บริหารคณาจารย์ดูงานบริษัทอัมพลฟูดโพ เซสซิ่งจำกัดจังหวัดนครปฐมเรียนรู้กระบวนการแปรรูปจากมะพร้าวพร้อมรับฟังและแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อนำไปผลักดันยุทธศาสตร์อาหารฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่การเป็นเมืองนวัตกรรมแห่งอาหารวันนี้นายชนทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสปตนำคณะผู้บริหารสปตคณาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลามหาวิทยาลัยฟาตานีสถาบันอาชีววิทยาลัยการอาชีพผู้แทนสภาเกษตรกรจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งผู้แทนภาคประชาสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินทางไปศึกษาดูงานเยี่ยมชมกระบวนการผลิตภายในโรงงานของบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด เอ พี เอฟ ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมโดยการเข้าเยี่ยมชมบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับกลับไปจัดทำยุทธศาสตร์อาหารฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่การเป็นเมืองนวัตกรรมแห่งอาหารซึ่งทางสปตมีเป้าหมายในการพัฒนาองค์ความรู้ความเข้าใจด้านแนวความคิดการพัฒนาเมืองนวัตกรรมแห่งอาหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถนำแนวคิดการพัฒนาที่ได้จากการดูงานประยุกต์ใช้ในเกิดให้เกิดผลสำเร็จและเป็นแบบการพัฒนาที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ทั้งด้านวิถีชีวิตที่ทำอาชีพเกษตรปศุสัตว์และการประมงเป็นอาชีพหลักประกอบกับต้นทุนทางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์และมีด่านการค้าจำนวนเก้าด่านที่จะสามารถเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าไปยังต่างประเทศซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตจากนั้นรองเลขาธิการสปตและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมกระบวนการผลิตน้ำกะทิ ยู เอช ที ทุกขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการผลิตจากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำตั้งแต่เอาวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตจากจนน้ำกะทิบรรจุใส่กล่องเพื่อเตรียมส่งออกสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศก่อนที่จะคณะร่วมรับฟังรับชมบรรยายสรุปโดยมีคุณคำพันธ์ขันธหัตถ์ผู้อำนวยการส่วนการผลิตคุณวันนีจตุระจำเริญชัยผู้จัดการส่วนงานจัดซื้อจัดจ้างและดรกฤษดาโสภาผู้อำนวยการส่วนกลางและสารสนเทศร่วมต้อนรับและแลกเปลี่ยนแนวความคิดในครั้งนี้สำหรับบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดถือเป็นผู้นำนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่มของไทยครบเครื่องเรื่องผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ตอบโจทย์ผู้ผลิตผู้บริโภคทุกกลุ่มมุ่งเน้นผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรเป็นหลักได้แก่ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอาหารพร้อมปรุงเครื่องปรุงเพื่อสุขภาพและขนมขบเคี้ยวเป็นต้นถือเป็นนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะพร้าวมากมายเพื่อผู้บริโภคได้รับความสะดวกในการประกอบอาหารสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ภายใต้สโลแกนสุขภาพที่ดีย่อมมาจากอาหารที่ดีปัจจุบันมะพร้าวมาถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญพืชชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยเนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญในการประกอบอาชีพเพื่อบริโภคหลากหลายชนิดโดยเฉพาะมะพร้าวพันธุ์พื้นเมืองจะเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากโดยเป็นวัตถุดิบหลักที่ถูกนำมาใช้ในการประกอบอาหารในครัวเรือนได้หลากหลายเมนูและเป็นที่ต้องการภาคเอกชนนำไปแปรรูปหลายผลิตภัณฑ์โดยมะพร้าวหนึ่งผลสามารถให้น้ำหนักเนื้อมะพร้าวได้ สองร้ อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัม และเนื้อมะพร้าวขาวมะพร้าวสด ห้าร้อยถึงหกร้อย กรัม ซึ่งหากมีการส่งเสริมที่มีทิศทางและมีกระบวนการพัฒนาคุณภาพอย่างเหมาะสม รวมทั้งการสร้างความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นด้านราคาให้แก่เกษตรกรด้านคุณภาพให้แก่ภาคเอกชน ซึ่งจะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าส่งเสริมช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมากสำหรับเมืองนวัตกรรมแห่งอาหารเป็นโครงการที่สบตดำเนินการเพื่อเป้าหมายในการต่อยอดวัตถุดิบและผลผลิตที่ได้จากการเกษตรฐานรากองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และการสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพสินค้าให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและสร้างมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการฮาลาลสร้างคุณค่าใหม่ในอนาคตด้วยการเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการพัฒนาคนรุ่นใหม่รวมทั้งปรับปรุงแบบธุรกิจเพื่อตอบสนองต่อความต้องการตลาดขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุนในเวทีโลกอันจะนำไปสู่การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายหลังเสร็จสิ้นการดูงานในครั้งนี้รองเลขาธิการสบตได้มอบหมายให้ทางสภาเกษตรจังหวัดชายแดนภาคใต้สถาบันการศึกษาสบตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหารือกับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่สองประเด็นคือวางแผนการส่งเสริมการเพาะปลูกต้นมะพร้าวในพื้นที่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถปลูกพืชผลขึ้นได้เช่นริมชายหาดพื้นที่รกร้างโดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีเป็นที่ยอมตั้งแต่ในสมัยอดีตว่ามีต้นมะพร้าวรสชาติดีอร่อยและเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเพื่อทำข้อมูลให้พร้อมสำหรับนำไปวางแผนหรือหารือร่วมกับภาครัฐและเอกชนในการบริหารจัดการผลผลิตต่อไปในอนาคตโดยเร็วต่อไปและสองการศึกษาองค์ประกอบของมะพร้าวแต่ละสวนของมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นใบก้านเปลือกกะลาและส่วนอื่นๆสามารถเพิ่มมูลค่าในแต่ละห่วงโซ่อย่างไรทั้งนี้ในระยะเวลาเร่งด่วนให้ไปวางแผนการดำเนินกับกลุ่มวิสาหกิจที่มีความพร้อมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแปรรูปขั้นตอนเพื่อให้ภาคเอกชนบริษัทอัมพงฟู้ดที่มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในการช่วยรับซื้อในราคาที่เป็นธรรมอีกด้วยรองเลขาธิการสบตร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเพื่อศึกษาความพร้อมและเตรียมการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลดันให้เกิดสถาบันอุดมศึกษาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการพื้นที่และเทรนโลกและการเรียนการสอนที่สามารถสะสมหน่วยกิตรูปแบบธนาคารหน่วยกิตวานนี้นายชนทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้บริการส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนสบตร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเพื่อศึกษาความพร้อมและเตรียมการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พศ สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ระยะเวลา เจ็ด ปีเพื่อปรึกษาหารือรูปแบบการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลโดยมีศาสตราจารย์กิติคุณปวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเพื่อศึกษาความพร้อมและเตรียมจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลเป็นประธานการประชุมตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการคณะอนุกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบการประชุมทางไกลจอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมจรัสกุลวานิชชั้นสามอาคารยี่สิบทำเนียบรัฐบาลสำหรับการประชุมในครั้งนี้มีวาระสำคัญประกอบด้วยเรื่องการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนศึกษาความพร้อมและเตรียมการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพศ สองพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รวมระยะเวลา เจ็ด ปี การหารือขอความเห็นชอบเพิ่มเติมองค์ประกอบในคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเพื่อศึกษาความพร้อมและเตรียมการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การประชุมหารือในครั้งนี้สืบเนื่องจากการประชุมกปตครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานกปตประธานการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่ประชุมมีมติเห็นชอบเป็นหลักการการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลเพื่อเป็นสถาบันการศึกษาของประชาชนในพื้นที่เชื่อมโยงกับพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และเชื่อมโยงการศึกษาไปยังประเทศมาเลเซียโดยจัดการเรียนการสอนระดับก้าวหน้าเป็นแบบธนาคารหน่วยกิต credit bank สามารถสะสมหน่วยกิตเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้จากความถนัดและความเข้าใจนำไปสู่สังสมประสบการณ์การเรียนรู้และการทำงานมีหลักสูตรที่น่าสนใจในเบื้องต้นอาทิอุตสาหกรรมการต่อเรือการขนส่งทางเรือกรมการขนส่งทางน้ำเกษตรและปศุสัตว์สมัยใหม่ธรณีวิทยาและธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการอย่างไรก็ตามที่ประชุมได้พิจารณาเห็นชอบในหลายหัวข้อซึ่งฝ่ายเลขานุการจะดำเนินการเสนอเรื่องที่ทุกฝ่ายเห็นชอบร่วมกันต่อประธานกปตเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อการเพิ่มเติมองค์ประกอบในคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเพื่อศึกษาความพร้อมและเตรียมจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และการจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อรับร่วมรับฟังรายงานและผลความคืบหน้าของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลให้เกิดเป็นรูปธรรมสามารถยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีแก่ประชาชนในพื้นที่ตลอดจนยกระดับการเรียนการสอนเพื่อให้สามารถรองรับการพัฒนาจังหวัดสตูลในการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนให้มีความพร้อมในการศึกษาระดับที่สูงขึ้นทั้งนี้ที่ประชุมยังมีความเห็นชอบเพิ่มเติมในส่วนของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสตูลซึ่งเป็นที่ที่ประชุมได้มีข้อสั่งการให้ฝ่ายเลขานุการจัดประชุมกลุ่มย่อยเพื่อให้ทุกฝ่ายร่วมแสดงความเห็นได้ข้อสรุปให้มีการนำเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาเห็นชอบอีกครั้งก่อนที่ดำเนินในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป